สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับแมวกันนะครับ แมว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 นี่อยู่กับช้างนะครับแมวอยู่กับช้างเลย <laughs> เอาแมวมาอยู่นี่ครับ เอ้ร้องเลยแมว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 เอาเอา เอา อ๋อ โอ้ล่วงลงมาแล้วครับ โอ้ลาบโอ้ลาบ ลิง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  เอา เนี่ย มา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 แมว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 นี่ลิงครับลิง ลิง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 เอาลิงเต้นอยู่ปากช้างครับวันนี้อ๋อช้างกินหัวลิงแล้วอ๋อ อ๋อ อ๋อ นะเดี๋ยวช้างแมงมอ โอ้ชนนะครับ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 ชนกับช้างใหญ่เลยครับ อ๋อ มีหมูมีหมู ตัวฮีโร่ตัวนี้ครับ ล่าล่า เล็กเล็ก หมา Pikachu กับหมา Pikachu อ้าวมีหมามีหมอ อ๋อแน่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  แน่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 มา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 ไล่ชนกันแล้วมาไล่ชนกันแล้วอ๋อ อ่า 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 อ่าไหนกันครับ อ๋อ อ๋อวิ่งไปวิ่งไปวิ่งตามไปนะครับ อ๋อ อืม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  อ๋อแน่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  ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย